เฮ้ยเป็นใครวะ ตอนนี้ผมยังไม่รู้เป็นผู้หญิงผู้ชายนะ เหมือนจะไม่ใส่เสื้อนะ แค่เอาผ้าคลุมไว้ ผ้าถุงสีดำนะ ผมยาวนะ มันมีอะไรกัดผมแบบนี้ เฮ้ย เป็นใครพูดดิ อะไรของมันวะ พูดไม่พูดมานั่งมองนั่งจ้อง เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยแล้วก็ตามผมมาเฉยเลย ผมก็งงว่าเป็นใครกันแน่นะ เฮ้ย ถ้าพี่เป็นคนดีหรือว่าพี่บริสุทธิ์ใจ พี่ไม่เคยมีปัญหาผมอ่ะ พี่พูดมาเลย พี่แสดงตัวตนออกมาดิ พี่ทำงี้ไม่ ผมจะระแวงพี่แล้วนะ ฮะ กูถามมึงจะพูดไม่พูด ฮะ เฮ้ย สวัสดีครับทุกคน กราบสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย ผมแฝดใหญ่นะครับผม เสียงใครวะ ทุกคนเสียงเหมือนใครตะโกนเรียกกันนะ ได้ยินไหม เมื่อคืนผมนอนที่ป่าที่นี่ทุกคนนะ นอนคนเดียว แต่ผมเสียดายไม่ถ่ายคลิปให้พี่ FC ดู เพราะว่าผมต้องเก็บพลังงานแบตเตอรี่ต่างๆไว้ใช้ยามฉุกเฉิน ต้องเก็บพวกแฟลชพวกไฟฉายไว้ใช้นะที่ใช้กับมือถือ เพราะว่าไฟฉายที่พกมา กลัวแบตจะหมด ในป่ามันหาจุดชาร์จไม่ได้นะ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางต่อแล้วตามหาภรรยาน้องชายนะ ซึ่งเมื่อคืนผมมาที่นี่เพราะว่าผมจะมาขอความช่วยเหลือจากผู้ทรงศีลนะ แต่ไม่เจอท่าน ผมก็เลยจะเดินทางต่อ ไปตามหาอีกสักพักหนึ่งสักครึ่งวันแล้วค่อยกลับทุกคน เมื่อคืนผูกเปลนอนในป่าคือแบบรู้สึกว่าวังเวงนะ วังเวงแล้วก็รู้สึกเหมือนแบบเปลี่ยวๆ แต่ผมก็รู้สึกอีกแบบหนึ่งว่าเหมือนผมมาช่วยมาทำดีอย่างเงี้ย ผมย่อมจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตัวผมไม่ให้มีปัญหาหรือว่าอันตรายนะ ถือว่าเมื่อคืนผ่านไปได้ด้วยดี เดี๋ยวผมจะไปข้างหน้าต่อทุกคนนะ ไปตามหาอีกฟากหนึ่งของป่า ไปดูว่าจะมีร่องรอยหรือว่าเบาะแสของภรรยาของน้องชายบ้างหรือเปล่า ตอนนี้น้องชายผมก็หาอีกฟากหนึ่ง ผมก็หาอีกฟากหนึ่งนะ ช่วยกันตามหา คือเราไม่อยากให้เกิดอะไรแบบไม่ดีกับภรรยาน้องชาย แล้วก็ยิ่งถ้าเรายิ่งเจอตัวเขาไวที่สุดอะมันยิ่งดีทุกคนนะ ดีกับตัวเขา แล้วก็พ่อแม่เขาจะได้รู้สึกสบายใจ ถ้ารู้ข่าวสารเขาทุกคน โอเค เดี๋ยวฝากพี่ FC ทุกคนเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ทีนะทุกคนนะ ไปเดินทางตามหาต่อครับ ทุกคน ขอทำตำหนิไว้ด้วยผมทำตำหนิเพื่อให้รู้ว่าผมมาทางนี้แล้วทุกคน การเข้าป่ามันสำคัญมากนะ พวกตำหนิเข้าป่าต่างๆอะ เราทำไว้ดีมากๆเลย ให้รู้ว่าเราผ่านเส้นทางนี้มาแล้วเคยผ่านมาแล้วทุกคน เสียงเหมือนพวกรถ ออฟโรดนะขึ้นเขาหรือเปล่า ดังลั่นเลย ทำไว้ทุกคน เพื่อความมั่นใจความสบายใจ เรื่องสำคัญ ว่าเรามาแล้วทุกคน จุดนี้มันมีร่องรอยการก่อไฟนะทุกคนนะนี่นะ เจอร่องรอยนะทุกคนนี่นะ เฮ้ย มีร่องรอยการก่อไฟตรงนี้นี่หว่า แสดงว่าต้องมีคนมาผ่านมาที่นี่ชัวร์ๆนะ แต่ ดูจากสภาพแล้วน่าจะนานพอสมควรละเพราะว่าพวกใบไผ่มันลงมาปิดทับแล้วทุกคนเห็นไหม ผมขอนั่งพักจุดนี้ก่อนแล้วกัน ผมคิดว่าต้องมีคนผ่านไปผ่านมาแน่ถ้ามีกองไฟอย่างนี้ทุกคน รู้สึกผิดเกียร์ลาทุกคนนะ เดี๋ยวขอ นั่งพัก เอาแรงหน่อยทุกคน แต่หูผมทุกคน ตอนนี้หูผมได้ยินเหมือนเสียงอะไรพูดกัน อยู่ฟากนู้น เดี๋ยวผมอาจจะตามเสียงนั้นไปนะ ไปดูมันเสียงอะไรกันแน่ทุกคน เสียงใครเดินมานะ ผมไม่ได้ยินเสียงใครเดินมาพี่ FC เสียงเหมือนใครกำลังย่องเท้าเดินมานะ เสียงใบไม้ขยับกุบกับกุบกับกุบกับนะ ได้ยินไหมพี่ เสียงชัดเจนมากว่ามีใครกำลังย่องเข้ามาหาผม เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย ใครวะ มึงอย่ามาแอบมองนะ จะออกมาก็ออกมา แน่จริงออกมา มึงอย่ามัวแต่ซุ่มๆ มองๆ เฮ้ย ผมไม่รู้ว่าใครนะทุกคน แต่ว่าผมมั่นใจว่ามันแอบมองผมอยู่ เสียงมันดังมาจากข้างหน้าตรงโน้นทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ มันอยู่จุดไหน ดังจากข้างหน้าตรงโน้น เหมือนมันกำลังเดินเข้ามาหาผม แต่ผมยังไม่เห็นตัวมันนะ มันกำลังแอบผมอยู่ เฮ้ย มึงอยู่ไหน มึงออกมาดิวะ มึงแอบทำไม ผมว่ามันอยู่ไม่ไกลนี้ทุกคน รอดูนะจะออกมาตอนไหน โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็นั่งรอนะ นั่งรอ ไอ้ที่ผมได้ยินเสียงที่มันกำลังเดินมาหาผมอะ มันอยู่ไหน ณ ตอนนี้ผมยังไม่เจอมันนะทุกคน เงียบ ตอนนี้เงียบแล้ว เสียงเดินไม่มีแล้ว แต่อยากรู้ว่ามันเป็นใครทุกคน เป็นพวกไอ้หมอกไอ้สิงหรือเปล่า ที่มันจ้องเล่นงานผมหรือเปล่าทุกคน ถ้าเป็นพวกมัน ผมก็พร้อมนะ พร้อมที่เผชิญหน้าเลยทุกคน ไม่ได้กลัวเลย เสียงมาอีกแล้ว ได้ยินไหมเสียงมาอีกแล้วพี่ โยมมันพยายามหลอกล่อให้ผมแบบ พะวังพะวงอย่างงี้ป่ะ เฮ้ย ใครวะ เจอไหมทุกคน ใครวะ หมดกัดกูเฮ้ย ใครวะ พี่เจอไหม เนี่ย อย่าบอกคนที่เดินมาแอบมองผมอะ ผมรู้สึกได้ว่ามีคนแอบมองคนนี้เหรอ เข้ามาเลย มึงเข้ามากูฟันแน่มึง ดูก่อนนะมันจะเป็นใครกันแน่ มันจะเข้ามาไหมถ้ามันไม่เข้ามาผมก็จะนั่งรอไปที่นี่ แต่ถ้ามันเข้ามาก็รู้กันแน่มึง เดี๋ยวผมเปิดกล้องหลังให้พี่ FC ดู เฮ้ยเป็นใครวะ ตอนนี้ผมยังไม่รู้เป็นผู้หญิงผู้ชายนะ เหมือนจะไม่ใส่เสื้อนะ แค่เอาผ้าคลุมไว้ ผ้าถุงสีดำนะ ผมยาวนะ มันมีอะไรกัดผมแบบนี้ เฮ้ยเป็นใคร ออกมาดิ มาคุยกัน ถ้ามึงมาดีมาคุยกัน อะไรวะ มาดิ ถ้ามาดีมาคุยกัน จะหลบทำไมอะจะเดินไปเดินมาทำไมอะ ฮะ ถ้าเป็นคนดีคนดีปกติไม่คุยกันนะ ฮะ พี่มาคุยดิ พี่เป็นใคร ทำไมเดินมาเดินไปแบบไม่สนไม่พูดไม่จากันนะฮะมึงตามผมมาทำไม หืม พี่เป็นอะไรหรือเปล่า ตามผมมาทำไม ผมถามพี่อะพี่เป็นอะไรหรือเปล่า ตามผมมาทำไม มีอะไรหรือเปล่า ทุกคน ครับมันนั่งวะมันนั่งวะ ยังไม่เข้าไปนะทุกคนนะเพื่อความชัวร์นะ เพราะพี่ FC คน ย้ำเตือนมาบ่อยมากว่า พวกเราใจง่ายเกินไปรู้จักเจอใครก็อยากจะเข้าไปช่วยเข้าไปหาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ปลอดภัยนะ เราจะไม่เข้าไปก่อนนะจนกว่ามันจะเข้ามา แสดงความบริสุทธิ์ใจเราเห็นว่ามันไม่ใช่พวกตัวประหลาดหรือว่าอะไรเงี้ย ถ้าเข้าไปเท่ากับว่าเราโง่นะทุกคนบอกเลย พี่ FC ก็เตือนเรามาบ่อยมากเรื่องเนี้ย เข้าป่าบ่อยทำไมยังเชื่อคนง่ายๆอีกนะผมก็ขอโทษจริงๆบางทีผมก็สงสารคนนะ สงสารจนไม่คิดหน้าคิดหลังให้ดีนะทุกคนขออภัยจริงๆ ครั้งนี้ผมไม่เข้าไปแล้วทุกคนเนี่ยผมเอาให้เด็ดขาดเลยมา มันดีจะเข้าไหม เฮ้ยเป็นใครเข้ามาดิมึงอยากรู้มึงมานั่งงี้ทำไม มานั่งคุยกัน ถ้าเป็นคนปกติอะมาคุยกันดิ มันก็ไม่เข้ามาจริงนะ มันก็ไม่เข้ามาหาผมจริงๆนะทุกคน มันก็นั่งอยู่งั้นทุกคนนะ แรกๆมันเดินไปเดินมาก่อนไปมามันนั่งนิ่งนะ ไปมามันนั่งอยู่กับที่เลยไม่ขยับตัวทุกคนตอนนี้ มันก็ไม่กล้าเข้ามาหาผมนะ มันรู้ว่าผมก็มีของดีติดตัวนะ มึงไม่ใช่คนแล้วกูว่า เฮ้ยเป็นใครเฮ้ย มาพูดดิออกมาให้เห็นหน้าเห็นตาดิ มันจะไม่เข้ามาจริงเหรอวะ เฮ้ยกูถามมึงเป็นใครวะมึงพูดดิ ฮะ ไม่พูดไม่จามานั่งพับเพียบให้กูดูทำไมวะ โยนแม่ง เข้าไปนิดนึงนะ ไม่ใช่ผมจะเข้าไปประชันชิดนะทุกคนนะ เข้าดูหน้ามันใกล้ๆมันเป็นใครกันแน่วะ เฮ้ย มึงผู้หญิงผู้ชายวะเนี่ยฮะ ฮะไม่พูดไม่จาวะ เป็นยังไง ฮะ พูดดิ หืม เป็นไง แอบซุ่มๆมองๆอ่ะเดินตามมันเป็นไง ฮะ ผมยังไม่กล้าอยู่ตรงๆนะกลัวเป็นคนเนี่ยทุกคนผมจะซวยเอา พูดไม่พูด พี่เจอไหมตัวมันสั่นพี่เจอไหม มันตัวมันสั่นทุกคน มันตัวเขาสั่นนะพี่เลย เฮ้ยเป็นใครพูดดิ อะไรของมันวะ พูดก็ไม่พูดมานั่งมองนั่งจ้อง เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยแล้วก็ตามผมมาเฉยเลยผมก็งงว่าเป็นใครกันแน่นะ เฮ้ยถ้าพี่เป็นคนดีหรือว่าพี่บริสุทธิ์ใจ พี่ไม่เคยมีปัญหาผมอ่ะพี่พูดมาเลยพี่แสดงตัวตนออกมาดิ พี่ทำงี้ไม่ผมจะระแวงพี่แล้วนะ ให้โอกาสพูดแม่งไม่พูดนะ แต่แม่งก็มีโอกาสพูดอีกกูดูทรงเนี่ย ฮะ จะเอาไงจะพูดไม่พูด ฮะ พูด ผมรู้สึกว่ามันตัวสั่นแปลกๆนะ ตัวเขาสั่นเหมือนเขาเป็นคนเล่นของเหรอหรือว่าเป็นคนอะไรวะหิวข้าวหรือว่าตัวสั่นอย่างเงี้ยหรือว่าไง หิวจนตัวสั่นหรือเปล่า ไม่พูดไม่จาผมเลยวะ เฮ้ยพูดดิ จะพูดไม่พูดวะ ฮะ ไม่พูดพูดก็ไม่พูดคุยก็ไม่คุยนะ เฮ้ยพูดดิ พูดมาเป็นใครพูดมา เฮ้ย พูด จะพูดไม่พูดวะ ฮะ ฮะ ไม่พูดผมจะลงมือนะ พูดไม่พูดวะ ฮะ ถามมึงจะพูดไม่พูด ฮะ พี่ผมขอไม่ถ่ายแล้วผมลงมือนะ มึงจะพูดไม่พูด ฮะ กูถามมึงจะพูดไม่พูด ฮะ เฮ้ย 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 อะไรวะเนี่ย ตอนที่ผมจะเอามีดอาคมฟันเขา เขาหายไปทุกคน เชี่ย เดี๋ยวนี้ ก่อนที่ผมจะวางกล้องไป ผมจะฟันเขานะ เพราะผมคิดว่ามีดอาคมผมอะ ถ้าฟันแล้วถ้าเป็นพวกผีหรือว่าถ้าไม่ใช่คนอะ พวกมันจะร้องกรีดร้องเหมือนเป็นพวกวิญญาณเลยนะ แต่ถ้าเป็นคนอะ ผมมั่นใจเลยว่า ต้องเจ็บ แต่อาจจะไม่เข้า เพราะว่ามีดอาคมผมไม่ได้คมมากเท่าไหร่ เน้นแบบว่าฟันพวกผีปีศาจมากกว่านะ เฮ้ย เมื่อกี้ผมนั่งอยู่นู่นใช่ไหม แล้วเขานั่งอยู่นี่ เนี่ยที่ผมยืนเนี่ยเจอไหม ผมจะเอามีดฟันเขา กำลังจะฟันเลย อยู่ก็หายไปต่อหน้าตาผม ผีชัวร์ ผีป่า มาแกล้งผม ผีป่าพี่ ผีสาว เพราะเป็นผีสาวดูจากทรงแล้วเหมือนเป็นผู้หญิงเลย ผมก็ดูตั้งนานนะ ไม่พูดไม่จานะ เดินไปเดินมาแล้วก็มองผมนะ ได้รู้แล้วเนี่ย ผมวัดใจไปเลย ถ้าเป็นคนก็เจ็บอะ เมื่อกี้อาจจะไม่ตาย แล้วคนจะเจ็บ แต่เป็นผีก็คงต้องสาหัส ถ้าผมฟันเมื่อกี้นะ วิญญาณนั้นน่าจะเจ็บอีกนาน ถ้าเป็นพวกวิญญาณนะ แต่ผมไม่ทันได้ฟันนะ มันหายไปก่อนนะ ผมก็ตกใจแล้วก็มีดตกนะทุกคน โอเค ได้รู้ว่าเป็นใคร ผีนี่เอง มันแกล้งผมนะ ไป ผมเดินทางต่อทุกคน ได้รู้ความจริงแล้ว มันเป็นผีมาหลอกผม